สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะฮะกับเศรษฐีนะฮะเขาเรียกว่าเศรษฐีประจำปีนี้นะครับผมเศรษฐีประจำงวด 17 มกราคมนะฮะเดี๋ยวเราจะมอบใบจริงพี่บอลถูก 3 ใบ
ครับ ครับ
18 ล้าน
ครับ
ความรู้สึกยังไงพี่
ตื่นเต้นหายไม่หาย
ยังตื่นเต้นอยู่เลยเหรอ
ใช่ใช่ฮะ
ต้องถามก่อนเลขนี้ได้มาจากไหน
เป็นเลขทะเบียนบ้านนะซื้อมาทุกงวดแหละ
ทะเบียนบ้านซื้อทุกงวดตามทุกงวดโอ้โหนี่บ้านให้โชค
ใช่ใช่
18 ล้าน
<laughs> ก็ฝันนะแต่ว่าฝันว่าถูกด้วยแต่ว่าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะน้องก็กดให้น้องตัวแทนกดให้เลือกให้
สุดยอดไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
นะฮะซื้อมังกรฟ้ามากี่งวดแล้วพี่
ซื้อมาน่าจะปีนะครับ
เคยถูกบ้างไหมเคยถูกบ้างไหม
ถูกก็เลขท้ายเลขหน้าไม่กี่บาท
แล้วก็มาอั้นรอบใหญ่รอบนี้นะ
รอบนี้
ตอนรับปีแล้วตอนอารมณ์ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนอนที่น้องโทรหาเนี่ยตอนนั้นพี่ได้รู้หรือยังว่าถูกหรือยังหรือว่ายังไม่รู้
<laughs> รู้แล้วเชื่อเดี๋ยวรอให้มังกรฟ้าตัวที
<laughs> เพื่อความชัวร์นะฮะต้องให้มังกรฟ้านะครับผมทีมงานหรือผมนะฮะโทรหาอีกทีนะครับผมทำไมพี่ถึงเลือกซื้อมังกรฟ้าถึงเชื่อใจมังกรฟ้าเพราะว่าพี่ซื้อเป็นปีแล้วนะ
<laughs> ก็ผมว่ามันได้ชัวร์นะน้องตัวแทนเขาการันตีว่าได้ตังค์แน่นอน
ทุกคนในคลิปนะครับเป็นสักขีพยานนะครับผมเดี๋ยวผมจะมอบนะฮะ18 ล้านนะครับผมนะครับให้กับพี่บอลครับ
ครับ
ตอนแรกนึกว่าเขาจะอำเล่นนะคะเขาเดินมาบอกว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะอะไรเงี้ย เราไม่เชื่อค่ะ เขาบอกถ้างั้นเดี๋ยวรอมังกรฟ้าโทรมานะ แล้วมังกรฟ้าก็โทรมาแจ้งจริงๆค่ะ ตื่นเต้นและดีใจมากค่ะ อยู่ไม่สุขเลย
นี่ฮะเศรษฐีของเราประจำปีนี้นะฮะคนแรกนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับมังกรฟ้าสังคมใหม่ให้ชีวิตไม่สิ้นหวังครับ